บ่จ้อยมืออื่น ผู้แคนเฮาเด้อมืออื่นเด้อบ่จ้อย
นะ
ผู้ค่อยๆ
ตัวใด
มาเด้อ
เออ
บอกให้เรามา
นี่
หาบอก
เฮือน
เรามา มืออื่น โดย ขอบใจละลายๆเด้อมืออื่นเด้อ ซับนี่เด้อ
มาค้ำมาคูนนำข่อยเด้อ
เออหาว่าบ่เป็น
มาคำมาโคนน้ำก้อย
มาคามาโคนมา คอยกับโคนเฮานี่เด้อ
อืม
มื้อมานี่เด้อ
มือ
เอามืออื่น
มื้ออื่นเด้อ
มือนี่เด้อ
นำมือนี่ว่าเอาจอย
ได้แล้วว่าห้องเช่านะ เออไปอยู่ซอนไซบ่ สายหน้าตา เอฟ ซี นะเบิ่งดูครับ เออ แล้วมาหาไผวะ
Anh cho sao có tệ ta cái có tệ nó khai đưa sao thôi ta thôi
ฮะ
sao quá hay sao?
หาผู้สาวบ่
มามาอยู่นำ
อ่าโอเคโอเคซะ
ไข่ป่ะ เวลาไปกินไข่บ่ล่ะ
เทคแคร์เขาดีๆนะ
ฮะ กินไข่บ่ลูก ฮะ
อะไรเจอไปเอ็ดอะไรกันสลาอันไปเอ็ดเจอ ไปเอ็ดเจอ
เอ็ดตะสัก
เออไปเอ็ดเจอ
ลงระวังได้ลื่นได้นะ
เอฟซี บาวจอย
นะ
สบายดีน้องเติ้ล
มาเป็นสบายดี
โอ้ย สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง สิไปใช้ก็หม่องใดนี่นะ
หยัง
หม่องใดนี่สิไปใส่
ไปเอาสลา
สลา
สลามาตอก
ใบตองบ่พอบ่
โดย
สร้างก็ยังหัวขวดอยู่บาด
เออใบตองบ่พอ บ่ ใช้แม่เจ้าน่ะเป็นจั่งใดหน้าตาแม่ เออ แม่มันต้องงามได้นี่ลูกก็ยังเปื่อยลอยแน่นี่ อืม แม่น บ่ได้บ่ได้อยู่นี่บ่แม่ไปไส เออ แม่โทรมาอยู่บ่ ฮะ ชื่อในใดแม่เจ้าฮะ บ่ ชื่อในใดอีนางชื่อในใดนี่ เอออยู่กับแม่เฒ่าบ่ อืม แต่ว่าแม่ก็เป็นแม่ห้างแล้ว เออ โอเคเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นขึ้นบ้านใหม่น้องเติ้นก็ยินดีนำน้องเพิ่นเนาะ อ่าสิได้ขึ้นบ้านใหม่ ได้มีบ้านเป็นของเจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจนำน้องทั้งสองคนเพิ่น โถูน้องมิก มาแล้ว <coughs> มาแต่เอาใบตองแล้วแล้วบ่น้องเติ้นนะ ลงมาพี่ลงมาถ่ายรูปมาแน่สิถ่ายรูปกับผัวเจ้านี่ ฮะ อิหยังนะ เว้าอิหยัง เออ สบายดีเอ้ยมายืนอยู่พี่สิถ่ายรูปมานี่กับ เมียเอิ้นเมียลงมานำ
ใส่ปะนาย
อย่าให้มันขึ้นเฮือนเด้อมานี่โอ้
อ่ะ
อืมมายืนอยู่นี่สิถ่ายรูปเอา หลานเจ้าบ่นี่นะ อ๋อ คือเป็นตาแพงแท้หลานกันนี่อ่ะเลี้ยวมา
จริงปะนาย
อ่ะยืนยืนยืนอยู่นี่ เออเลี้ยวมาเลี้ยวบังกล้องหนึ่งสองสามอ่ะหนูมือนำก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อ่ะจะเผาเดี๋ยวเผาเดี๋ยวสิถ่ายรูปอีกก่อน ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก่อนส่งให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อน นี่ เรียบร้อยหนึ่งสองสาม ครับ อ่าเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้เพื่อนน้องเติ้นน้องมิกเนาะ เพื่อนมืออื่นพี่น้อง สำเร็จอีกหนึ่งหลัง ดีใจเนาะ พวก เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่ว่า ให้การช่วยเหลืออะไรก็ support เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดแชร์หน่อยเด้อคลิปนี้เอาสบายดี เอาเด้อเด้อเด้อ บูไอ้กล่องก็หันหน้าหันหลังบาดนี่นะ น้องมิกคือบ่ตัดจากเถื่อไม่กามงานนี่เฮิงได้สิขึ้น
ตัดทีละหน่อยบักตัดทีละหน่อยอย่าง
เฮิงอะไรสิขึ้น
บื้นบื้อ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ ว้าย มื้อขึ้นก็ขึ้นได้มื้อใด ขึ้นก็ขึ้นยามมื้อเช้าเด้อมันจังบ่ลม
โดย
เอ่อคอยหักตัดลงมามันบ่อันน่ะถึงอันนี้ดอก
มาสำนีนะสันสำนี
เออมันบ่ถึงดอกนี่เอาออกไปโลดงานี่ มันเดมาใส่เฮือนนี่บ่บ่ซั่นน่ะ ใบมันเต็มเบิดเลยหลังคา มันสิเฮ็ดให้หลังคาเฮา อ่า ขี้เมี่ยงกินแล้วมันก็สิลุไว้ซอดไว้ อืม <coughs> เด้อเด้อสิถาม <coughs> นะนั่ง ได้หยังแน่มื้ออื่นน่ะเตรียมพร้อมนะ
เป็ด
ของอยู่ของกินน่ะ
เป็ด
เป็ดจักโต
สองโต
เอามาแล้วเป็ดน่ะ
ยัง
ไปซื้อบ่
ซื้อเอาเลยนะ
เรือเป็ดเจ้าของ
เป็ดเจ้าของนั่นแหละ
เป็ดเจ้าของแน่ เป็ดเจ้าของนำบ่
โดยเป็ดสองโตเลยมีเป็ด
อืม เป็ดสองโต เจียวอิหยังอีกเนาะไก่เด้
ไก่กะไก่หาไว้นะสองโต๊ะ
ไก่สองเป็ดสองสิเฮ็ดแนวใดเป็ดนี่
ลาบ
ละ
เออยันบอกว่าลาบ
เว้าหลายคนอยู่บ่
ลายนี่
เขาขายโตเท่าใดเป็ดอยู่นำบ้านน่ะ
สองแสน
โตสองแสนยังมีอยู่บ่
ก็ขายตอนนั้นนี่
ไปถามมึงเด้อคันมีก็เอามาอีกจักตัวหนึ่งให้เป็นสามเดี๋ยวจะเอาเงินให้
แต่น้อย
เอ้ย เอ้ยนางนี่ว่าย้านอีกเนาะเออเป็นว่าย้านอีกไปถามมึงโลดเดี๋ยวบ่าวลาวสิเอาเงินให้เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าช่วยสมทบอ่าของอยู่ของกินเข้ามาอยู่แล้วมื้ออื่นก็สิซื้อสิซื้อเป็นน้ำเข้ามามื้ออื่นบ่าวลาวสิซื้อเป็นน้ำเข้ามา
บ่
นั่งลงอีนางนั่งลง
ลงเลย
มื้ออื่นสิซื้อเป็นน้ำกินน้ำยังยังดูดน้ำอยู่
<laughs> ดูดนะ
ยัง ยังอยากกินนมซะบ่ไว้นาง
กินนมเห็นของเขา
หึ แม่ไปทางใดล่ะแม่น่ะแม่กับพ่อไปไสจังว่าอยู่นำแม่ใหญ่โอ้แม่ยังอยู่จักปีแล้วแม่นาง
แม่อายุแม่อายุสิบเอ็ดปีปีนี้แล้ว
อันนี้เด้จักปีแล้วหลานเจ้านี่
สองสองปีบอกสองสาม
สองสองปีสามปี
อื
สามปี
มเขาได้ลูกนำกันจักคนแล้วจังปะ
ผู้เดียวนี้
โอ้ยสะบัดว่าปะไปเนาะคนกำลังเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ
อ้าวอย่าอย่าอย่าอมนี่ล่ะ
พ่อสะบัดว่าปะไปไปปะกันอยู่ไทยพู้นบ่อืมแต่ว่าพ่อกับแม่น่ะอยู่นำกัน
ได้เมียได้เมียน้อยได้เมียน้อยอยู่กรุงเทพ
โอ้อ๋อๆ
ได้เมียน้อย
อืมโดยไปกวนเฮ็ดหยังอะนะ <coughs> กวนให้หยังบ่ให้มีขี้ดินบ่หรือว่าแนวใด
เราไม่มีที่ดิน
อืมคือสิดีใจแรงเนาะน้องเติ้นเนาะเออดีใจแรงอีหลี
อย่าเห็นแล้วอย่า
เราบ่เคยได้เนาะ
จับได้เขาจับเอามือได้
อืม บ่เคยได้เคยมีมันก็ดีใจแหล้วพี่น้องเอ้ยไผสะนั่งอยู่หั่นน่ะบักหยังอะน่ะคือหน้าตาคุ้นๆแท้แม่นลูกพรวิไลน่ะบ่เออลูกสะพรวิไลบ่น่ะไปไปไปถามมึงเป็ดไปไปถามมึงโลดคันว่าสองแสนแล้วจับมาโลดได้เอาเงินไปจ่ายเฮาตัวใหญ่เฮาได้เป็ดสองแสนน่ะให้มันพออยู่พอกินมื้ออื่นน่ะ อืมน้องเติ้นกวาดหัวคันได เออโอ้ยดีใจแฮง อืม อืมทำความสะอาด อ่ะ นบน้ำแน่ตี้กวาดก็ดี นบมือน้ำแน่ เออ เออ น้องเป็นคนแบบ ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเป็นคนที่ซื่อ น่าสงสารน่า เอ็นดูน่าเห็นใจ แบบส่วนมากสิเว้าแต่ภาษาชนเผ่าเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยลาวเทิงนั่นแหละ ฟังภาษาลาวเว้าภาษาลาวบ่ค่อยรู้เรื่อง นั่นนะ โอ้เป็นลมแท้เด้ โอเคพี่น้องเอ้ยเก็บภาพไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ โอ้เก็บกวาดไปสั่งอันนี้พุ่นน่ะลูบเอา กวาดขี้เหงื่อคือสิบ่ให้มีขี้เหงื่อเลยบาดนี้ตารางเฮือนนี่เนาะ
โดย
อื้อโธ่น้องเติ้นพุ่นน่ะ
เบ็ด
ดูอีหลีนี่พรวิไลเบิ่งเป็นตัวอย่างเด้อนี่เบิ่งคนดูนี่เก็บ ขนาดขี้เหงื่อนี่ยังเก็บดีบ่ดีบ่อยากให้มีฮอดขี้ไก่อยู่ในตารางผู้ใดนี่เบิ่งนี่
สะอาด
อันนี้บ่ไห้ตัวนี้บ่มาหน่อยตัวนั้นก็ไปอยู่นะ
นี่มา
เออ เหลือแต่ไห้แต่ว่าม้าบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อืม สิกวาดไปใส่ใส่บาดนี่ เออ
ของไทย
กวาดไว้ดังไผ่ กวาดไว้ดังไผ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้องเติ้น เฮ็ดแล้วบาดนี่ ตารางนี่เวลาฝนตกนี่น้ำมันก็สิไหลไปนี่เนาะ ไหลลงนี่
เป็นห้า
นั่ง
เป็นห้า
นั่งข้างหลังก็หากบ่
เป็นผู้
นั่งข้างหลังก็หาก
โอ้
โอ้ยสิบ่ตายซะบ่ซะมื้ออื่นนี่
ตายทั้งเบิ่งมืออื่นจะไปหักแต่กระเตนหนู ขี่ไม่ได้
หากก็ย่างไปก่อนโลดแล้วเขาว่านั่นน่ะ
ลูกปล่อยให้หายเลยหักแต่กระเตน
อืม
เคยขี่รถอันนี้
ลองเบิ่งหากบ่หากก็เดี๋ยวจะ ถือตกยางไปใส่น้ำ
เอากู บ่ได้ดอกกูเคยจีกูไปทันลูกโลดอื่นเจ้าลองเบิ่งดู
ปะป่ะ ปะอากาศตลาดป่ะ
ก็บ่อื่นเขาว่าหักแต่กระเตนมาบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
อืม พรวิไลขี่รถใหญ่บ่ได้ว่าซั่น ขี่ได้แต่รถไถ
จะลองวงอื่นจะลอง
บ่เป็นหยังดอกนั่งข้างนอกมันบ่หะมันบ่เมาดอก
เออถ้าวงอื่นจะหน่อย
อืม
อย่าอย่าห้าท่านขอคือหาไปเลยเลย
เคยห่างเลยเลย
ผมเราจะเปะ ว่า
สิดังไผเลยบ่
เออ
อ๋อ
บ่มีบ่มี
บ่มีเหล็กไฟ อ้าว บ่มีเฮากับไฟปานนี้ เอาได้ได้พวกไปหาเป็ดน่ะ ได้อยู่บ่
เรียกอากายบ่เรียกอายอ่ะ
ไปถามเบิ่งแล้วบ่
ว่าไปเอ็ดบ่เออ
ไปถามมึงดู จับมาพร้อม แล้วมาเงินไปให้เขา ลาบเป็ดมาสั่น ผักหญ้าเขามีพร้อมแล้วบ่สิใส่ลาบเป็ดนี่เนาะ ไผเด้สิมาเฮ็ดลาบเป็ดมื้ออื่นนี่เนาะ เป็ดตะกิดอยู่บ่เด้ เนาะพอนี่ไร สะพอนี่ไรอย่ามาเฮ็ดเด้อลาบเป็ดมื้ออื่น
โอ้ยขอไปเฮ็ดดอกคอยให้กู
เออ <coughs> หยุดคิดโลดเด้อเจ้าเด้อ โอเคพี่น้องเอ้ยเก็บภาพไปส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ